อ่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและชาวโลกทุกคนครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่างี้ฮะ วันนี้ผมไปเจอคลิปเด็ดจากโต่วอินจีน หรือ TikTok จีนมาครับ เป็นคลิปที่เขามาเล่าเกร็ดความรู้บางอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยให้คนจีนฟัง ซึ่งบอกเลยว่าบางเรื่องเนี่ยคนไทยฟังแล้วก็มันแปลกๆอยู่นะพี่ และบางเรื่องก็คืออิหยังวะสุดๆ ก่อนจะไปฟังกันต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่เป็นมุมมองของเขา อาจจะเข้าใจถูกหรือผิดก็อย่าดราม่ากันเด้อ ถือว่าดูขำๆ ดูมุมมองจากคนภายนอกว่าแบบ อ๋อ เขาเห็นบ้านเราเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ เอาละ คลิปนี้เขารวบรวมมาบอกเกี่ยวคนไทย ความเป็นไทย 12 ข้อนะฮะ มาฮะ ไปดูกันว่าพี่จีนเขาเม้าท์มอยหอยกาบเรื่องไทยเราว่ายังไงกันบ้าง เปิดมาข้อแรกเลยฮะ ภาพตัดไปที่ซิมการ์ดโทรศัพท์ พี่จีนเขาบอกว่าซิมการ์ดไทยเนี่ย no สน no care ค่ารายเดือน เติมเงินบาทเดียวก็อยู่ได้ยาวๆ ไม่ใช้ก็ไม่หักเงิน แหม อันนี้อยากจะบอกว่าจริง ๆ มันก็มีวันหมดอายุนะพี่ชาย แต่ก็ว่านะ เทียบกับบ้านเขาเนี่ยที่ค่าเน็ตค่าบริการแพงหูฉี่แล้ว ของเราคงเหมือนสวรรค์สำหรับเขาล่ะเนาะ <laughs> อ่ะ ต่อมาฮะ ข้อ 2 อันนี้สายกินต้องถูกใจ เขาพาไปตู้กดน้ำใน KFC แล้วเคลมแรงมากว่าน้ำอัดลม refill ไม่อั้น จ่าย 49 บาทกินไปเลยทั้งวัน อ้าว หลายคนอาจจะงงว่าพี่จีนแกจะตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น คือต้องบอกงี้ครับ ที่ KFC ประเทศจีนเนี่ย เขาไม่มีตู้กดน้ำให้เดินไปกดเองแบบบ้านเรานะฮะ ที่นั่นพนักงานกดให้ จ่ายแก้วไหนจบแก้วนั้น ไม่มีสิทธิ์มาเดินเติมก๊อก2ก๊อก3พอพี่จีนมาเจออารยธรรมตู้กดน้ำแบบไม่มีลิมิตที่เมืองไทย ที่เรากดกันแบบบุฟเฟ่ต์กดจนเบาหวานร้องขอชีวิต เขาเลยช็อก cinema ครับ รู้สึกเหมือนได้เปิดโลก เหมือนเจอช่องโหว่ของระบบทุนนิยม ในคลิปนี้เขาถึงขั้นบอกว่ากินให้จุกไปเลยทั้งวัน แหมพี่ครับ นั่นกระเพาะคนหรือแท้งน้ำครับนั่น ยังไม่พอครับ ข้อ 3 เขาชี้ไปที่หัวปั๊มซอส แล้วบอกว่าซอสมะเขือเทศก็กดฟรีไม่อั้น อันนี้ก็อีกเรื่องนะฮะ ที่จีนซอสเขาให้เป็นซองๆ จะขอเพิ่มทีก็ต้องเกรงใจพนักงาน พอมาร้านไทยเจอหัวปั๊มให้กดเองแบบสะใจ พี่แกก็กดกันเหมือนจะเอาไปราดข้าวกันเลยทีเดียว คือบ้านเราอาจจะเฉยๆ แต่สำหรับเขานี่คือสวรรค์แห่งซอสชัดๆ มาดูเรื่องถนนหนทางบ้าง ข้อ 4 อันนี้ผมฟังแล้วน้ำตาจะไหล เขาบอกว่าคนไทยใจเย็นมาก แทบไม่มีพวกหัวร้อนเลย คนไทยบีบแตรน้อยมาก เออ พี่ครับ ที่ถนนเมืองไทยมันเงียบกริบไม่ค่อยมีเสียงแตรเนี่ย ไม่ใช่เพราะเราใจเย็นเป็นน้ำแข็งนะฮะ เสียงบีบแตรในประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า เฮ้ สวัสดีเพื่อนรัก ระวังนะจ๊ะ แต่มันคือสัญญาณเรียกบาทาระดับ 5 ดาวครับ การบีบแตรยาวๆในไทย มีค่าเท่ากับการตะโกนด่าพ่อล่อแบ้ผ่านเครื่องขยายเสียงครับ บีบปุ๊บ เตรียมลงมาวางมวยปั๊บ คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แบบรถจะวินาศสันตโรแล้วเนี่ย คนไทยจะไม่บีบแตรกันฮะ จริงๆ เรื่องนี้มันต้องคุยกันยาวฮะ อยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่ บีบแตรคือเตือนเพื่อนร่วมทางมากกว่า แต่ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> ส่วนข้อ 5 อันนี้เจ็บจี๊ดๆเขาบอกว่า ถนนเมืองไทยอาจจะดูรุงรังสกปรก แต่ห้องน้ำสะอาดเวอร์ ภาพตัดไปที่ห้องน้ำห้างหรู คือพี่เล่นเทียบสตรีทฟู้ดข้างทางกับห้องน้ำในห้างหรู มันก็ต้องต่างกันสิครับ แต่ก็ภูมิใจนะ ห้องน้ำแม้จะเป็นข้างทางหรือห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันบ้านเราเนี่ย ยืนหนึ่งจริง ๆ นะฮะ ข้อ 6 เรื่องนี้อย่าว่าแต่ฝรั่งงง จีนงง คนไทยบางคนก็งง การซื้อเหล้าเนี่ย ไม่ใช่มีเงินแล้วจะซื้อได้นะจ๊ะ ต้องดูเวล่ำเวลาด้วยนะ ขายเฉพาะ 11 โมงถึงบ่าย 2 และ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเท่านั้น แต่ข้อนี้รู้สึกอัปเดตไทยเราจะปลดล็อกให้ซื้อได้แล้วนะฮะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะฮะ มาถึงข้อ 7 ในคลิปเป็นภาพขึ้นรถเมล์แดงสีแดง พี่จีนแกบอกว่าบนรถมีกฎห้ามตด เดี๋ยวนะ พี่ไปเอามาจากไหน คนจีนหลายคนคือเข้าใจแบบนี้กันเลยนะฮะ ผมเดาว่าพี่แกน่าจะเห็นป้ายห้ามทุเรียน แล้วเข้าใจผิดว่าเป็นรูปก้นหรือเปล่า หรือไม่ก็โดนคนไทยแกล้งมา ใครเคยเห็นป้ายห้ามตดบนรถเมล์สีแดง ช่วยคอมเมนต์บอกผมที ทีนี้มาดูเรื่องฮาๆกับความคิดของพี่จีนเขาหน่อยฮะ ข้อ 8 ในคลิปเนี่ยภาพตัดไปที่สาวประเภท 2 สวยๆเลย เขาเมาส์ว่าผู้ชายไทยยอมเป็นสาวสองเพราะไม่อยากเกณฑ์ทหาร โอ้ย พี่ครับ มันคนละเรื่อง การเป็น LGBTQ+ บ้านเราคือความเสรีทางเพศ ไม่ใช่เทคนิคหนีทหารโว้ย จินตนาการพี่นี่ล้ำเลิศจริง ๆ แต่ก็นะ สีสันวันเกณฑ์ทหารบ้านเราเนี่ยระดับโลกจริง ๆ นั่นแหละ ข้อ 9 อันนี้น่ารัก เขาบอกว่าคนไทยมีสีประจำวัน วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู แล้วคนก็จะแต่งตัวตามสี แหม เดี๋ยวนี้เราแต่งตามอารมณ์ครับ หรือไม่ก็บางคนใส่สีเสื้อมงคลดูตามดวงเอา อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลฮะ แต่ก็ถือว่าสีประจำวันของไทยเป็นกิมมิคที่น่ารักดีในสายตาเขา ข้อ 10 อันนี้โหด เขาบอกว่าเมาแล้วขับเมืองไทย ไม่ใช่แค่ปรับนะ ส่งไปล้างป่าช้า ไปดูงานห้องดับจิต 48 ชั่วโมง อันนี้น่าจะหมายถึงว่าถ้าเมาแล้วขับนอกจากติดคุกติดตารางแล้ว อาจจะต้องไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปฮะ ข้อ 11 เขาบอกว่า คนไทยชิลมาก ไม่มีการทำโอทีถึงเวลาเลิกงานปุ๊บกลับบ้านปั๊บ ภาพจำเขาคือไทยเราดูชิลๆสบายๆไง แต่จริง ๆ แล้วเราไม่ใช่เลิกงานปุ๊บออกปั๊บนะ แต่เตรียมตัวออกก่อนเวลาด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> ข้อ 12 เขาบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนของคนรักสัตว์จริง ๆ นะทำร้ายสัตว์โทษหนักกว่าตีคนอีก จากข้อนี้ก็มีคนจีนส่วนใหญ่เลยนะฮะ เข้ามาอวยข้อนี้เลย ประมาณว่าคนไทยเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา และอยากให้ที่จีนมีกฎหมายแบบนี้บ้าง อ่ะ ก็หลังจากที่เราฟังพี่จีนแกเล่าจบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์บนโซเชียลจีนกันหน่อยฮะ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าชาวเน็ตจีนนี่ก็ปั่นไม่แพ้ชาวเน็ตไทยเลยนะฮะ คนแรกคอมเมนต์บอกว่า ฉันเคยไปไทยนะ เข้าร้าน KFC เพื่อไปกดซอสมากินเปล่าๆ สะใจมาก แหมพี่ก็บริโภคโซเดียมเยอะไปนะฮะ ไม่ดีไม่ดีฮะ ความคิดเห็นต่อมา ที่นี่ห้ามตดบนรถเมล์เรื่องจริงเหรอ แล้วถ้าฉันปวดท้องล่ะ ฉันต้องลงจากรถเพื่อไปตดข้างทาง แล้วขอกลับขึ้นรถอีกรอบได้ไหม อันนี้ฮาอันนี้ได้ อ่านครั้งแรกน้ำพุ่งเลยโคตรฮา <laughs> คนต่อมาคอมเมนต์ว่า เกณฑ์ทหารไทยสนุกกว่าดูวาไรตี้โชว์อีก ฉันชอบดูคลิปจับใบดำใบแดงมาก ลุ้นตัวเกร็งยิ่งกว่าหวยออกแถมฮาอีกต่างหาก คนต่อมาบอกว่า ฉันชอบหมาแมวที่ไทยมาก ดูมันมีความสุขดีนะ เคยเห็นในคลิปหมานอนหงายท้องโชว์พุงหน้าเซเว่นน่ารักจริง ๆ คอมเมนต์นี้บอกว่า ที่ไทยดีทุกอย่างยกเว้นอากาศ ออกจากโรงแรมปุ๊บเหมือนเดินเข้าเตาอบปั๊บ เหมือนตัวจะละลายเลย คนต่อมาคอมเมนต์ว่า อิจฉาคนไทยที่ไม่ต้องทำโอทีที่จีนเราทำงาน 996 เข้างาน 9 โมงเช้า เลิก 3 ทุ่ม 6 วันต่อสัปดาห์ อยากมาอยู่ไทยจัง จะไปนอนเฉยๆใต้ต้นมะพร้าว คนต่อมาคอมเมนต์ว่า ชายไทยที่ไม่อยากเป็นทหารเลยหนีไปแปลงเพศกันหมดจริงเหรอ ฉันว่าไม่น่าจริงมั้ง เป็นผู้ชายแล้วโดนตัดทิ้งเพราะไม่อยากเป็นทหารไม่ใช่ขันทีนะ เอออะข้อนี้มีคนจีนหลายคนเลยนะฮะ เข้าใจผิด เพราะว่าอาจจะเห็นคลิปฮาๆที่เพศที่ 3 ไทยไปโชว์ตัวในวันจับใบดำใบแดง บางคนสวยเลย บางคนมาแนวฮาๆแล้วคลิปมันดันไวรัลที่จีน คนจีนเลยจำภาพแบบนั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับมุมมองแปลกๆฮาๆของชาวจีนที่มีต่อไทยเรา บางเรื่องก็จริง บางเรื่องก็แกงหม้อใหญ่ ฟังแล้วก็ขำๆกันไปนะฮะ